สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำเมนูน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรบุรีรัมย์สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดจากแม่บ้านคนสนามบอกเลยว่าจะยืนกินนั่งกินนอนกินอร่อยเข้มข้นมากๆเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาเจียวหอมกระเทียมพริกกันเลยครับหอมแดงซอยหนึ่งร้อยกรัมเดี๋ยวเราเจียวหอมแดงของเราให้สุกเหลืองกรอบเลยครับ แล้วก็เจียวหอมแดงเราจนสุกเหลืองกรอบนะครับตักหอมแดงเจียวของเรานะครับขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับแล้วไปเจียวกระเทียมกันต่อเลยครับ กระเทียมจีนซอยห้าสิบกรัมเจียวกระเทียมของเราให้สุกเหลืองกรอบเหมือนกันเลยนะครับ มาทอดพริกกันต่อเลยนะครับพริกแห้งจินดายี่สิบห้ากรัมทอดพริกของเราให้สุกเลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับนำพริกหอมกระเทียมเจียวของเรานะครับไปปั่นรวมกันให้ละเอียดเลยนะครับ ปั่นทั้งสามอย่างละเอียดเข้ากันดีนะครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการทำน้ำจิ้มลูกชิ้นกันเลยครับเพื่อนๆน้ำตาลมะพร้าวสามร้อยกรัมขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องเปิดเตาแก๊สนะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม เกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นนะครับสองร้อยห้าสิบกรัม น้ำเปล่าสี่ร้อยมิลลิลิตร และตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ให้เราเปิดเตาแก๊สนะครับให้เราใช้ไฟกลางนะครับในการเคี่ยวน้ำจิ้มของเรานะครับเคี่ยวน้ำตาลของเราละลายเลยนะครับและน้ำจิ้มของเราเดือดเลยนะครับก่อนที่เราจะใส่พริกหอมกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไปนะครับ น้ำจิ้มของเราก็เดือดนะครับขั้นตอนนี้นะครับให้เราใส่พริกหอมกระเทียมคั่วที่เราปั่นไว้นะครับลงไปเลยครับแล้วเราจะเคี่ยวต่อให้น้ำจิ้มของเราเดือดจนพริกแตกสีและแตกกลิ่นหอมเลยนะครับ น้ำจิ้มของเราก็เดือดพริกก็แตกสีแตกกลิ่นหอมนะครับขั้นตอนนี้ครับเราใส่แป้งมันลงไปเลยครับแป้งมันสามช้อนโต๊ะนะครับผสมกับน้ำเปล่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับคนให้เข้ากันนะครับแล้วเทใส่ลงไปเลยครับให้เราทยอยเทใส่ลงไปนะครับความข้นก็ตามชอบเลยเลยครับเพื่อนๆในระหว่างที่เราเทนะครับให้เราคนไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้เราเคี่ยวต่อนะครับจนแป้งของเราสุกน้ำจิ้มของเรามีความเข้มข้นนะครับก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำจิ้มลูกชิ้นบุรีรัมย์สูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรของที่บ้านแม่บ้านครัวสนามที่บุรีรัมย์นะครับสูตรนี้เราเคยทำขายนะครับรสชาติก็จะมีความอร่อยเข้มข้นนะครับมีความเผ็ดนำนะครับหวานนิดๆอมเปรี้ยวหน่อยๆนะครับบอกเลยว่าอร่อยเผ็ดเข้มข้นมากๆเมนูนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับหรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้